สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ กะ เดี๋ยวมื้อนี้ FarmerBoy ว่าสิมา เฮ็ดระบบน้ำสำหรับรดแอปเปิลเนาะ กะ วิดีโอก่อนนี่กะ FarmerBoy ก็ได้มาปลูกแอปเปิลไว้เนาะครับ กะ ปลูกไว้6แถวแถวละ9ต้นกะตก54ต้นเนาะครับ กะ เลยว่า เดี๋ยวจะมาเฮ็ดระบบน้ำเพื่อที่จะรดบักแอปเปิลไว้ก่อนมันจังได้สะดวกในการรดน้ำครับ กะ เดี๋ยวไปเบิ่งของที่เตรียมมากันก่อนเลยดีกว่าครับพร้อมทั้งหน้างานครับ กะนี่ครับของที่เตรียมมาเต็มอัตราศึกเลยครับ หลายอย่างอยู่ครับในรถนี่แหละ กะหน้างานเนาะ กะมีแอปเปิล6แถวอันนี้ รถ ต่อท่อรถคร่าวๆก่อนนะครับ รถตั้งแต่ปลูกเสร็จละเดี๋ยวมาเบิ่ง ต้นแอปเปิลคร่าวๆกัน กันนี่ครับ ต้นแอปเปิลก็เขาก็ปลูกไป 2-3 มื้อเนาะดินก็เพิ่งรดไปดินยังซุ่มๆอยู่ครับ ก็เดี๋ยวสิมาเฮ็ดต่อ สาย PE ครับเฮ็ด มินิสปริงเกอร์รดน้ำมันครับ ก็เดี๋ยวจังมาคอยติดตามเบิ่งนะครับ ก็เดี๋ยว มาเบิ่ง การต่อเพื่อจะ test น้ำเบิ่งก่อนเด้อครับ อันนี้ FarmerBoy กะ ใส่ท่อ main ขนาดนิ้วครึ่งเนาะครับมาผ่าน3ทางนิ้วครึ่งลดลงเหลือ ครึ่งนิ้วหรือ4หุ่นนะครับแล้วก็มีตัว stopper ไว้หัวท้าย ขึ้นมาก็จะ4หุ่นหรือครึ่งนิ้วครับมาผ่านของงอแล้วก็มาผ่านวาล์วครับ แล้วก็ เข้าไปนี่ก็จะเป็น สาย PE ไปแล้ว สาย PE ครึ่งนิ้วเนาะ ก็พุ่นละครับ อันนี้FarmerBoy เอาเส้นเก่ามาหลายนะครับจะตัดต่อหลาย ก็นี่น้ำตอนนี้เต็มไปเบิดแล้ว โอ้ยออกก่อน ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆต่อไปครับเลี่ยงไปพุ่น แถวอื่นๆก็คือกันครับ ก็ตอนนี้ก็ ต่อ เทสไว้อยู่ นี่ครับก็คือกันปล่อยไป กับว่าท่านได้เอาไมโครสปริงเกอร์ใส่เนาะ มินิสปริงเกอร์ ต่อไว้แล้ว ก็อันนี้ test ระบบอยู่ครับ นี่แหละครับ main วาล์วอีหลี น้ำมันออกจากนี้ ออกไปพุ่นครับแล้วก็แลนลงไปพุ่นครับ6แถว แถวละ9ต้นครับ9 6 54ทั้งเบิด54ต้น กันเนี่ยนะครับต่อ test ไว้เบิดแล้ว กะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาไอ้ถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเที่ยนึงนะครับ ครับผมกะ ตอนนี้ FarmerBoy กะต่อไอ้สาย PE เดินระบบไว้ไอ้ เสร็จแล้วนะครับกะสุดท้ายก็คงจะเป็นไอ้ เช็คไอ้รอยรั่วต่างๆ แล้วก็ไอ้ ใส่ไอ้ตัวมินิสปริงเกอร์ครับ แล้วก็ไอ้ ขุดดินกบไอ้ จุดท่อ PVC อะครับ กะ ตอนนี้ FarmerBoy ก็ได้เตรียมชุดไอ้มินิสปริงเกอร์มาเรียบร้อยแล้วครับ กะ นี่นะครับเป็นชุดมาแล้ว54 หัวครับ กะ ในชุดของมินิสปริงเกอร์นี่ก็จะประกอบด้วยไอ้สาย ไมโคร PE นะครับ ขนาด จำขนาดบ่ได้โทษทีครับ แล้วก็มีหัวมินิสปริงเกอร์หรือไมโครสปริงเกอร์ครับ แล้วก็ ตัวต่อมันครับ ตัวไอ้ connector ออกมาจากไอ้สาย main PE ก็จะเป็นนี่ครับ ต่อไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว ก็ทั้งเบิด54หัว แล้วก็อุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้เลยครับ นี่ หัว เสียบ หัวเจาะรู ไอ้เจาะรู PE ครับ ก็เดี๋ยวไป ไอ้เบิ่งหน้างานแล้วก็เบิ่ง FarmerBoy เจาะใส่แต่ละหัวพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ครับที่ต่อไว้กันนี่ครับ main ขึ้นมานิ้วครึ่งแล้วครับผ่านไอ้ main วาล์วนิ้วครึ่ง แล้วก็มาลงของอ90แล้วก็ไปแยก3ทางนะครับ แล้วก็แยกไปพุ่น2แถวครับ FarmerBoy ก็ยังไม่ได้กบดินนะครับ ต้นนั้นมี2แถว ลงไปพุ่นก็แถวละ9ต้นครับ อันนี้ว่าง สาย main PE ไว้เบิดละ ส่วนมาฝั่งนี้จะมีอีก4แถวครับ อันนี้ท่อก้อนหน้านี่เอามาไว้รถไอ้ คร่าวๆเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยว FarmerBoy ไอ้ เฮ็ดให้เบิ่งเลยดีกว่า ว่าไอ้ มันเจาะใส่จังไดแล้วเริ่มจากแถวแรกเลยดีกว่า เฮ็ดจังไดดีล่ะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ บ่ได้เอากล้องไอ้ติดหัวมา กะสายมันมาจังสิมันบ่ครับ ออกจากเมนวาล์วมา แล้วก็ สาย PE ขนาด6หุ่นครับ วิ่งมา แล้วก็เดี๋ยว FarmerBoy ใส่ตัวเจาะเนาะ ก็ มือเดียวนะครับโทษทีนะครับ เจาะให้แถวแถวใกล้ต้นมันแหละครับ เดี๋ยว สายไอ้ตัวไมโคร PE เฮายาวอยู่ เอามือเดียวนะครับพี่น้อง กะเฮากะแค่ไอ้เลือกตรงที่จุดจะเจาะครับ แล้วก็กดลงไปครับ น้ำอาจจะพุ่งได้เด้อครับFarmerBoy ลบ ชัว ดึงออกโอ้โห เชดโด น้ำแห้งครับ อุ่นครับไปบุญเลย อันนี้ FarmerBoy เฮ็ดแบบบ่ปิด เมนวาล์วนะครับเพื่อที่จะให้เห็น ว่าไอ้จอแล้วมันเป็นจังไดนี่แหละครับมาที่นี่ก็ เอานี่ครับ ไมโคร PE ไมโครสปริงเกอร์ที่เขาเตรียมไว้ เสียบลงไปเลยครับนี่ครับ โอ้โห ทับเข้าให้ นี่ครับเสียบแล้ว โอ้สีด โทษทีนะครับนี่ครับ เอาเห็นกันจ๋าๆเลยนะครับ สีดมันก็นี่ครับเป็นละอองฝอยออกมาดีเลยครับ แต่ตอนนี้น้ำมันค้างสายครับค่อนข้างจะร้อนเดี๋ยวFarmerBoyเอาหันนี้ก่อน นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว กะนี่แหละครับ งานกะจบแค่นี้บางคนเขาก็จะมีไอเสาของมันนะครับ บางคนก็ซื้อเป็นชุดมาแต่ว่า FarmerBoy ประหยัดครับกะ เดี๋ยวใช้วิธีการ เหลาไม้ไผ่ครับแล้วก็ค่อยเอาลวดดำมัดไอหัวสปริงเกอร์ใส่ครับ กะ นี่ครับหลักๆกะเพียงแค่นี้ครับ ครับผม การมาไอ ต่อระบบน้ำเพื่อที่จะรดแอปเปิลของ FarmerBoy มื้อนี้ก็ คงจะ ไอพอเพียงแค่นี้เนาะครับจบเพียงแค่นี้ก็ FarmerBoy ก็ได้สาธิต ตั้งแต่เมื่อมาปลูกตั้งแต่เมื่อเริ่มวางท่อต่างๆล่ะครับ ก็ตอนนี้ก็ มาเจาะใส่สาย มินิสปริงเกอร์แล้วนะครับไมโครสปริงเกอร์แล้วก็ จังใดก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ FarmerBoy ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับถ้ามีอันใดดีๆหรือว่าถูกต้องก็ซอยแนะนำ FarmerBoy แน่ FarmerBoy ก็ใส่วิธีแบบค่อนข้างจะประหยัดครับ เลือกซื้ออุปกรณ์ที่แบบประหยัดแล้วก็ใส่ งบให้น้อยที่สุดครับ ก็ จังใดก็ลาไปก่อนครับอย่าลืมฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy แน่เด้อครับเดี๋ยว จังมาเบิ่งอันความคืบหน้าของ Apple เป็นระยะระยะเนาะครับก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ